เมื่อถึงเวลาพระจันทร์ขึ้น ทุกคนเนี่ยจะต้องเอาลูกของตัวเองเนี่ย ที่เกิดใหม่เนี่ยเอาไปให้กับ อาเคล่าซึ่งเป็นหัวหน้าหมาป่าเนี่ย ได้รู้จักให้สมาชิกในฝูงเนี่ยได้รู้จักว่าเฮ้ยคนนี้คือลูกฉันคนนี้คือลูกฉันนะครับจะทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นต่อทุกคนก็จะมา รู้จักมารวมกันนะครับเมื่อพาไปแล้ว ปรากฏว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่หมาป่านี่ นะครับหลายตัวรู้มันเป็นลูกมนุษย์หรือเป็นอะไรกันเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้ทุกคนก็ลงมติว่าไม่รับ ไม่ใช่หมาป่าไม่มีขนเลย นะครับไม่มีขนเลยไม่เอาแต่ แม่หมาป่าไม่ยอม ฉันจะ เอาคนนี้เป็นลูกฉัน ใครไม่ยอมไม่ได้ว่าแล้วแม่หมาป่าก็ขึ้นไปค่อมเลยใครอย่ามายุ่ง กับลูกของฉัน นี่ครับ ฝ่ายหมาป่าก็ไม่ยอมนะครับก็จะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันขณะใดนั้นเองนะครับ ปรากฏว่าก็มี แชร์คาน ไม่ใช่แชร์คานมีบาเคล่า บาเคล่านี่คือเสือดำ นะครับคือเสือดำก็กระโดดเข้ามาเลย นี่ท่านทั้งหลาย ฉันจะรับผิดชอบไปเด็กคนนี้เอง จะช่วยดูแลมันเอง ท่านจะดูแลมันได้ยังไง เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าท่านยอมรับไอ้เด็กคนนี้ ยาเมาคลีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฝูงแล้ว ฉันมีวัวหนึ่งตัวเนี่ย ฉันฆ่าไว้ที่หลังเขาอะเป็นการแลกกันเอาไว้ ไอ้พวกหมาป่านี่ตอนนี้มันก็ทำไมครับหิวก็อยากจะกินใช่ไหมก็พยักหน้ารับว่าได้ ก็เป็นอันว่า เมาคลีนี่นะครับแลกกับวัวตัวหรือสองตัวที่ นะครับ เสือดำนะครับที่เสือดำฆ่าไว้ทุกคนก็ยอมรับสุดท้ายเมาคลีเนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแต่นี้เอามันไว้อย่างนี้ แล้วใครจะดูแลมานอกจาก บาเคียร่าแล้วเสือดำแล้ว ปรากฏว่ามีบาลูเดินมา บาลูคืออะไร บาลูคือหมีหมีสีน้ำตาลด้วย บาลูคือหมีสีน้ำตาลที่จะเป็นผู้สั่งสอนเมาคลีในเรื่องทุกเรื่องการให้มนต์สะกดในเรื่องของเวลาไปหากินน้ำผึ้งเนี่ยผึ้งก็ไม่สามารถต่อยได้มีงูมาก็สามารถพูดกับงูกันรู้เรื่อง เรื่องต่างๆเนี่ยในป่าเนี่ยบาลูจะเป็นคนสอนบาเกล่าก็คอยดูแลสอนเรื่องการผจญภัยเรื่องของอะไรต่างๆปีนต้นไม้อะไรต่างๆนะครับก็รับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาถึงตรงนี้เราก็จะมีการเต้น บาลูแดนซ์เพื่อให้บาลูเนี่ยเป็นลูกเสือสำรองนะครับเพราะฉะนั้นบาลูเป็นครูก็ต้องสอนกฎของลูกเสือสำรองถูกต้องไหมครับเอาละครับขอเชิญ
รุ่นพี่ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองลูกเสือสำรองทำตาม
นี่ครับนี่คือหน้าของบาลูนะครับก็สอนเมาคลี ทำตามลูกเสือรุ่นพี่ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง มีกรผมแต่ละคน เดี๋ยวตอนนี้หายเหนื่อยนิดนึง อ่ะต่อไป อ๋อบาลู
ข้าคือบาลู ข้าเป็นครูของป่า
บาลู บาลู บาลู
เจ้ารู้จำกฎของลูกเสือได้ไหม ลูกเสือสำรอง ทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ลูกเสือสำรอง ไม่ทำตามใจตนเอง
เออทุกคนก็ทำความพยักหน้าเข้าหากันว่าเข้าใจรู้เรื่องดีเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออ และแล้ว ทุกคนก็ทบทวนกันว่า
เราได้ยินกฎเราได้ยินกฎเราจะจำกฎให้ได้เราได้ยินกฎเราได้ยินกฎ
เราได้ยินกฎ
เราจะจำกฎให้ได้
เออเราจะจำกฎให้ได้คืนนี้ต้องท่องส่งด้วย อ่า
เจ้ารู้ไหมว่า กฎข้อสอง คืออะไร
เราจะทำดีที่สุดบาลูเราจะทำดีที่สุดในการปฏิบัติตามกฎ
ให้กฎข้อสอง
ทำดีที่สุดในการปฏิบัติตามกฎ
ดีมากเจ้าน้องชาย เจ้ารู้ไหมว่า กฎข้อสองคืออะไร
ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองครับ
เอ้ย
ทำไมลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง
จะต้องยับยั้งชั่งใจครับ
เออยับยั้งชั่งใจ
ทำไมลูกเสือสำรอง ทำไมมึงจิกอะไรมันตอบไม่ได้กูรู้ทำไมลูกเสือสำรองต้องยับยั้งชั่งใจ ดีมากไอ้น้องชาย
<laughs> นึกกำลังนึกอยู่
ถ้าไปไม่ถูก
<laughs>
กฎข้อหนึ่งว่ายังไง
ลูก
เชื่อฟังฟังฟังเชื่อฟังฟังฟังเชื่อฟังฟังฟัง
ดีมากไอ้น้องชายข้าลืมบท
<laughs> ไม่ช่วยกันเลย
เองเล่นเปลี่ยนกลางทางเลย
เอาละครับ ตรงนี้นะครับก็ไว้แค่นี้ก่อน